สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ พ่ออาชิขึ้นลำไยอีกแล้วนะคะ ส่งพรุ่งนี้ค่ะ ลำไยด้านนอกมันจะหมดนะคะ แต่ด้านในก็ยังเหลือเยอะมากเลยค่ะ ก็จะไปส่งอีกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีก 5 กิโลบ่ นี่เป็นเรือไฟฟ้า
นี่ตัดเข้าไปพุ่นแน่
ตัดเฮาเงามันบ่
ตัดเข้าไปพุ่นน่ะ เออ พุ่นละ เอาเดี๋ยวมันก็ปง
เอาตะกร้ามาไอ้สิเก็บ ตะกร้าแม่ แม่ตะกร้ามา พ่อตัดลงมาก็เก็บ
ว้าว แล้วก็ลากไปไหนพ่อ
ตัวนี้เอาออกเลยลูก ยกไปไว้ตรงนู้น ยุง ไม่เอาตัวเล็กนี่ ใต้ตีนพ่อ ไม่เห็นเหรอ เออ ระวังมันร่วง เออ พอ พอตรงนั้น
ตัวใหญ่นี่พ่อลาก
ใหญ่เดี๋ยวแม่มาเอา
ตัดลงแล้ว แล้วมันถืกสายไฟ มันถืกสายไฟตัดนะ
ออก ออก ชื่อออก
อู้ ตั๊กแตนใหญ่
ไหน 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 ตั๊กแตนใหญ่มันเป็นแบบไหน ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ตั๊กแตน
มันคือแมงอะไร
แมงที่มันอยู่ในนี่แหละ เอาหลบออกมา หลบมาให้พ่อตัด
ใครกินแล้วมันเหยียบ
เพิ่งมานะ พ่อบอกก่อนแล้วค่อยมา เอาไปก่อนลูก
เอามา
ไปมาแม่
เอาออก
กลัวแมง
ฮะ
กลัวแมง
กลัวแมงอะไร หึ ไหนแมงอะไร
แมงตัวเมื่อกี้
แมงอะไร จะแมงอะไรลูก
ไม่รู้หนวดยาวๆ
ตะกะแตนบ่ตะกะแตนตามข้าว
มันขายมันจะกองเป็นหนวดยาว กลัวว่าใคร
มันเป็นหน่วยยาวๆกระป๋อมทำไมไม่กลัวอึ่งก็ไม่กลัวเมื่อเช้ากระโดดกุบอึ่ง อึ่งอ่างกระโดดก๊อบปั๊บก๊อบ อึ่งเฝ้าบ้านให้แอน เอา
อะไรผู้ใหญ่นี่ก็
เขาสั่งให้เปิด
ไม่แทนที่จะพูดก่อน
สวัสดีก่อนเหรอ
อืม
อันนี้ผัดเปิดโลด
อันนี้เสียงตามสายนะคะ FC นะคะ อันนี้ผู้ใหญ่ประกาศ ผู้ใหญ่ให้ชาวบ้านได้ฟัง
ด้วยการโจมตีโรงพยาบาลและพื้นที่ชุมชนที่ประชาชนอาศัยอยู่ซึ่งเลยแนวชายแดนมากกว่า 20 กิโลเมตร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นพลเรือน 13 ราย รวมไปถึงเด็ก สตรี และคนชรา รวมทั้งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเสียหายอย่างใหญ่หลวง ถือเป็นอาชญากรรมสงครามขั้นรุนแรง ซึ่งเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับเลขาธิการสหประชาชาติ และรัฐบาลได้มีหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคง
อ้ามสองตัว แม่งแข้งเนาะเอาไปสองตัวผู้
ประณามการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ รวมทั้งขอเชิญชวนให้ประชาคมโลก ร่วมประณามการกระทำอันไร้มนุษยธรรมนี้ รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการสูญเสียของพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รัฐบาลกองทัพและหน่วยราชการทุกหน่วยไม่ได้นิ่งนอนใจแม้แต่น้อย นับแต่เสียงจากกระบอกปืนนัดแรกดังขึ้น กองทัพไทยได้มีการตอบโต้โดยจำกัดในสิ่งเฉพาะเป้าหมายทางการทหาร ของกัมพูชา บนหลักการปกป้องตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ โดยได้ทำลายฐานที่มั่นทางการทหารของกัมพูชา ขณะนี้เราได้มีการจัดการอพยพผู้คนที่ได้รับผลกระทบออกจากพื้นที่นับแสนคน และรัฐบาลได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิ
เอาตัวนี้มาขาย
ทั้งทหารและพลเรือน รายละ1 ล้านบาททุพพลภาพ700,000 บาท ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส200,000 บาท และสถานสายการบินให้ขายในบริษัทเที่ยวบินพิเศษเพื่อรับคนไทยกลับบ้านอย่างปลอดภัย รวมถึงการดูแลกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ โดยในวันพรุ่งนี้
บักเซมบ้า
จะลงพื้นที่
เอาเอา
จังหวัดอุบลราช
เอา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 
จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อไปสร้างความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะมีความปลอดภัย และช่วยดูแลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องในพื้นที่แสมสาร ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อส่งกำลังใจให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนในพื้นที่ให้มีความปลอดภัย ผมขอเน้นย้ำว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความขัดแย้งในระดับประชาชนทั้งสองประเทศ
มันตกลงมามันหล่นเลยอันเก็บเก็บเอาค่าต้นซะก่อนมันยังไม่หล่น
ไม่ใช่การประกาศสงครามแต่เป็นการปะทะกันตามแนวชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยและตอบโต้ผู้รุกราน ท้ายที่สุดนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
ชี้เอาไหม เอาไหมเอาไหมนะ
ให้แม่มาเอา
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้แม่มาเอา
ทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
เดี๋ยวนั้น ยุงเหรอ แล้ว
และนั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดครับเช้าวันนี้ 8 นาฬิกาท่านผู้ชมครับก็ให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนให้กำลังใจกำลังพลทุกเหล่าทัพนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยกองบัญชาการกองทัพบกนะครับกองทัพเรือและกองทัพอากาศครับกองทัพเรือที่ดูแถวจังหวัดจันทบุรีตราดนะครับดูชายแดนด้วยเหมือนกันทัพบกภาค 1ทัพบกภาค 2ก็ดูแลตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีไปจนถึงสระแก้วไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะให้กำลังใจครับ เขาเรียกอะไรคนที่จะไปเริ่มก่อนนะครับบางอย่างมันต้องคุยกันด้วยการเจรจาบางอย่างมันต้องคุยกันหลังไมค์ ตอนพูดกันหลังไมค์พื้นที่ก็เอาทางแผลที่ก็มาตอบโต้กันหลายวันตี 2 ตี 3ไม่หลับไม่นอนอย่างนี้นะครับ
อืม
มันจึงเกิดปัญหาและที่สำคัญครับไม่อยากให้ใครได้รับความสูญเสียครับ ผู้ชมครับลองไปฟังเสียงของรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีครับในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อ2
อืม
วันที่ผ่านมาครับ
ประเทศเราที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือเป็นการยิงเข้ามาของกัมพูชาก่อนนะครับแล้วก็ได้เกิดเหตุบานปลายขึ้นนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันตั้งแต่เช้ามาก็มีการใช้อาวุธในระดับต่างๆกันนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการยิงของกัมพูชาได้ใช้อาวุธหนักในการยิงเข้ามาในเขตแดนของประเทศโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนยิงเข้ามาในเขตที่มีเกี่ยวข้องกับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
พลเรือนแล้วก็มีพลเรือน